แกะตรงนี้นะครับ ยกเข้าหาตัวนิดหนึ่ง ก็ไล่ๆ แล้วหมุนหัว เจียออก เจียออกก็
เจียออกทำไม
ก็ยกนิดนึง เขย่าเขย่า
มันไปไหนไหน
ออกมา
ยังมันเก่า
มันจะเห็นสายสีน้ำตาลเหลืองครับ ตรงนี้ หลังที่จุดบุหรี่ คือสาย 12 โวลต์ แล้วก็สายสีแดงของ USB ครับ มาต่อกับสายสีน้ำตาลเหลือง เพื่อจะใช้ไฟ พอต่อเสร็จก็สายสีแดงครับ ก็ไล่มา ไล่มาตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้ ก็ใช้ไขควงแบน งัดมันขึ้นมา ครับ ขึ้นมาก็จะเจอน็อตอยู่ตรงนี้ ก็คือเอาสายสีดำของ USB ครับ เอาลงกาวกับโครงตรงนี้ได้เลยนะครับ ขันน็อตตรงนี้ออก แล้วก็สอดเหมือนกับผมเนี่ย จากนั้นเสร็จก็ประกอบไว้เหมือนเดิม ใส่ไว้ แค่นี้นะครับ